Z T V.
กลุ่มบริษัทบางจากประกาศสนับสนุนทีมแข่ง AAS Motorsport ให้เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าแข่งขันรายการที่ใหญ่ที่สุดของทวีปเอเชีย เพื่อก้าวขึ้นเป็นตัวแทนทวีปเอเชียไปสู่การแข่งขันระดับโลก ในการแข่งขันจะใช้รถ Porsche รุ่น เก้าเก้าสอง จี ที สาม อาร์ บางจากซึ่งเป็นแบรนด์พลังงานไทยที่นำนวัตกรรมมาพัฒนาน้ำมันเชื้อเพลิงคุณภาพสูงระดับ World Class อย่างต่อเนื่อง มีความเชื่อมั่นในศักยภาพของนักแข่งรถชาวไทย ว่าสามารถก้าวขึ้นสู่แถวหน้าของวงการมอเตอร์สปอร์ตระดับโลกได้อย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับการแข่งขันของเราในปีนี้เนี่ยนะครับนักแข่งของเราเนี่ยจะถูกนำโดยคุณวุฒิกรในธรภูวศักดิ์จับมือกับนักแข่งชาวเบลเยียมนะครับเอลิซิโอ พิโกเรโลรวมกับรถแข่งใหม่ของ Porsche ก็คือ Porsche จี ที สาม อาร์ เราเชื่อมั่นว่าปีนี้เนี่ยนะครับเราจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับในรายการ Fanatec จี ที World Challenge Asia นะครับ
อยากจะส่งกำลังใจนะครับให้พวกเราทุกคนส่งกำลังใจให้กับคนไทยของเรานะครับที่ไปแข่งขันนะครับในการสนามแข่งขันระดับโลก
ร่วมส่งใจเชียร์ทีมแข่ง AAS Motorsport เพื่อก้าวขึ้นเป็นตัวแทนทวีปเอเชียไปสู่การแข่งขันระดับโลกกันนะคะ